สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ e-box by วินิชัยนะคะ วันนี้นะคะมีตู้ดีๆ สเปคขั้นเทพมาเปิดให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหาตู้ control สำหรับไปควบคุมปั๊ม ดี ซี ขนาดใหญ่นะคะขนาด สองถึงสาม แรงนะคะพลาดไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูข้างในตู้กันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรเป็นพิเศษตามไปดูกันเลยจ้า นี่จ้าชมหน้าของตู้เราวันนี้นะคะ จะเป็นตู้ควบคุมนะคะ การ Start ปั๊ม ดี ซี นะคะ ผ่านมือถือนะคะ ซึ่งปั๊ม ดี ซี นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปั๊มชนิดไม่มีแปลงถ่านนะคะทุกคนนะคะ ก็นะคะเราก็ใส่ในตู้พลาสติกกันน้ำสวยงามนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้ ในส่วนของขนาดที่ค่อนข้างที่จะกระทัดรัด เพราะว่า ลูกค้านะคะเขามีในส่วนของ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ มี Wi-Fi มีเราเตอร์อะไรอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่เข้าไปในตู้นี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยตู้นี้นะคะก็อยู่ในตู้พลาสติกที่ที่ค่อนข้างที่กระทัดรัด แต่การใช้งานนี้คือคุ้มค่ามากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ ซึ่งตู้นี้นะคะอ่าอย่างที่บอกนะคะก็คือเราคุมปั๊มนะคะคุมปั๊ม ดี ซี นะคะขนาด สองถึงสาม แรงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวที่ใช้ในการควบคุมเนี่ยจะเป็นในส่วนของอ่า อี วี Link นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่สองช่องนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าตรงไหนที่อุปกรณ์นะคะ มีในส่วนของสามารถที่จะต่อได้เนี่ยเราก็จะทำให้ลูกค้านะคะ ดังนั้นนะคะ หน้าตู้นะคะจะมีไฟแสดงสถานะการทำงานอยู่สองอย่างนะคะ ถ้าเป็นด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแสดงสถานะของปั๊มน้ำอะค่ะ ปั๊มที่คุณเอาไป control ไปควบคุมปั๊ม ดี ซี นั่นแหละนะคะ ซึ่งถ้าปั๊มทำงานนะคะ ปุ่ม on ปุ่มนี้นะคะ ก็ไฟจะติดนะคะ แล้วนะคะ ถ้าอยากควบคุมผ่านมือถือนะคะ ควบคุมในระยะไกลนะคะ บิดสวิตช์มาที่ auto นะคะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราต้องการควบคุมเองหน้าตู้นะคะ เราก็หมุนไปที่ manual ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นการใช้งานนะคะ แบบสวิตช์หน้าตู้ทั่วไปนะคะ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่เราต่อเพิ่มให้กับลูกค้าค่ะ เพื่อไม่ให้เสียประโยชน์ ช่องนี้เนี่ยคุณจะไปต่ออะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นหลอดไฟนะคะ โซลีนอยด์นะคะ อะไรก็ได้ แต่ว่าจะต้องเป็นระบบ สิบสอง โวลต์เท่านั้นนะจ๊ะ นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้าง เออ โอเคนะคะ สวยงามกระทัดรัดนะคะ คุมผ่านมือถือนะคะ ทุกคนตู้นี้นะคะ เดี๋ยวบิดไปที่เดิมก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะจ๊ะ อ่านะคะ สัดส่วนนะคะก็โอเคนะคะ พอดีนะคะ พอเหมาะนะคะ สวยงามนะคะ ในเรื่องของการจัด layout นะคะ เราจัดให้ทุกตู้นะคะ ก็คืออ่าคำนวณสัดส่วน คำนวณขนาดของอุปกรณ์แล้วใส่ให้มันพอเหมาะพอดีนะคะ ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายจนเกินไปนะคะ ฉะนั้นตู้ของเราที่ออกไปเนี่ย สัดส่วนจะพอดีแล้วเวลาเราดูเนี่ยค่ะ มันจะเป็นในส่วนของวงจรที่ที่มันไม่ยุ่งเหยิงนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะนะคะ ข้างบนนะคะ ในส่วนของข้างบนนี้นะคะ สีน้ำเงินซ้ายมือนะคะ สีน้ำเงินซ้ายมือจะเป็นในส่วนของเบเกอร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นเบเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์นะคะลูกค้าเจ้านี้นะคะ เขามีเราเตอร์แล้ว มีแผงอยู่แล้วนะคะ แต่ต้องการเอาตู้ไปควบคุมการสตาร์ทปั๊มนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของแผงนะคะ คุณก็ค่อยเอามาต่อเองนะคะ ก็คือเราจะไม่ได้จัดแผงไว้ให้นะคะ ซึ่งเราก็ใช้เบเกอร์นะคะในการคุมนะคะ ตัวแผงนะคะ ที่จะปล่อยไฟฟ้าที่จะปล่อยไฟนะคะ ปล่อยกระแสเข้ามาในตู้เนาะนะคะ และในส่วนของถัดมานะคะ ตัวสีขาวๆนี้นะคะ ก็จะเป็นฟิวส์นะคะ ฟิวส์ตัวนี้จะควบคุมการทำงานของระบบไฟฟ้าภายในตู้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น สิบสอง โวลต์นะคะทุกคนนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของตัวควบคุมสื่อสารนะคะ รับและส่งสัญญาณในการ สั่งผ่านมือถือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแอป อี วี Link นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็น อี วี Link Dual นะคะ ก็คือมีสองช่องนะคะ แต่ว่าในส่วนของลูกค้านะคะ สั่งมาแค่คุมปั๊มอย่างที่บอกไปนะคะ เราก็แถมเป็นพิเศษให้อีกช่องหนึ่งเลยค่ะ คุณจะไปต่อนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ในวันนี้อาจจะไม่ต่อนะคะ ในอนาคตนะคะคุณก็อาจจะมีอะไรมาต่อก็ได้นะคะ เราทำเผื่อไว้ให้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายมาจัดทำตู้อีกครั้งนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ Solar Charger นะคะ ตรงนี้ก็สามารถนะคะต่อแผงนะคะ หรือแบตเตอรี่ได้เลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ นี้ก็จะเป็นไฟ ทั้งตู้นะคะ ทั้งระบบนี้ก็จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ magnetic นะคะ ที่ ควบคุมการทำงานในส่วนของปั๊มน้ำนะคะ ทุกคนนะคะ ตรงนี้ก็ ทำงานเชื่อมโยงกันอยู่นะคะ แล้วมาดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น terminal นะคะ ก็จะมีในส่วนของช่องแผงโซลาร์เซลล์เข้านะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ปั๊มน้ำนะคะ ที่จะคุมก็มาต่อนะคะ แล้วออกอีกหนึ่งช่องเนี่ยเป็นช่องที่เราแถมให้นะคะ จะเอาอะไรมาใส่ก็ได้นะคะ ก็ขอให้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ก็แล้วกันนะคะ ซึ่งทั้งหมดนะคะ ทั้งตู้นี้นะคะ ก็จะทำงานด้วยไฟ สิบสอง โวลต์เท่านั้นนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะ อยากจะ ใช้ในส่วนของ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้นะคะ ก็แจ้งเรามานะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถปรับนะคะ เปลี่ยนแปลงสเปคได้ทุกอย่างเลยตามความต้องการเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็เพื่อตอบสนองนะคะ ความคุ้มค่ากับลูกค้านะคะ รับรองว่าใช้แล้วคุ้มค่ะทุกคนตัวแค่นี้ล่ะค่ะ สามารถคุมโซลาร์เซลล์นะคะ มีแบตเตอรี่ มีปั๊มน้ำหรือว่าจะใส่โซลินอยด์ก็ได้นะคะ คุ้มค่ามากๆตัวนี้ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตู้แบบนี้แหละค่ะ สเปคแบบนี้แหละค่ะ ที่สามารถไปคุมการทำงานนะคะ ปั๊ม ดี ซี ขนาดใหญ่นะคะ สองถึงสาม แรง ชนิดไม่มีแปลงฐานได้เลยนะคะ สำหรับใครที่มีในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์นะคะ ระบบโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีตัวเราเตอร์นะคะ สัญญาณ ไวไฟ อยู่แล้ว ต้องการสั่งงานผ่านมือถือนะคะ ก็สามารถ เอาเฉพาะตู้แบบนี้นะคะ ไปควบคุมอุปกรณ์ตัวนั้นได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการควบคุมที่สะดวกนะคะ รวดเร็วง่ายๆนะคะ กระทัดรัดนะคะ ตู้สามารถเอาไปไว้ในส่วนของกลางแจ้งได้ เพราะว่ากันน้ำกันฝนกันลมนะคะ หรือจะเอาไว้ในโรงเรือนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความต้องการความสะดวกความสบายของแต่ละพื้นที่เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นอีกตู้หนึ่งนะคะที่เรานำมาเผยแพร่นะคะให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อใครจะมีไอเดียนะคะในการนำไปใช้งานหรือต่อยอดในส่วนของการทำงานของตู้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งนะคะตู้นี้นะคะสำหรับตู้นี้นะนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะก็คือ ใช้งานใช้ไฟในระบบเนี่ยคือเป็นไฟกระแสตรง สิบสอง โวลต์นะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะมีขนาดของแผงนะคะหรือมีระบบไฟนะคะที่นอกเหนือจากนี้นะคะก็ค่อยแจ้งเรามานะคะสำหรับตู้นี้สเปคนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งไฟ สิบสอง โวลต์และก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ ซึ่งเราก็ค่อยเปลี่ยนสเปคในแต่ละตัวไปนะคะ หรือนะคะใครจะมีโจทย์นอกเหนือจากนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ สามร้อยแปดสิบ นะคะ หรือไฟกระแสตรงกี่โวลต์ก็ตามนะคะ สามารถแจ้งให้เรานะคะต่อตู้แบบนี้ได้นะคะ หรือจะเป็นสเปคที่แตกต่างกว่านี้ก็ย่อมได้นะคะ แล้วแต่ความต้องการแล้วแต่หน้างานนะคะ ตามอรรถประโยชน์ที่ใช้งานเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะจะเป็น คลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะที่มีประโยชน์นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามในอีกหลายๆช่องทางด้วยนะคะ มีอะไรก็มาคุยกันเนาะนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะสำหรับวันนี้ข้อขอจะ <laughs> จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ